ผมมาเจอนั่นแกปปี้ครับ ขอใส่มัสลอตครับ
First blood.
เฟิร์สบัตของนั่นแจ๊บผมจัดด้าน ล่างไปฮะเป็น
It was ours all along.
เลน 3ฮะ แอโร่ยันไปฮะ มัสลอตเคาะอัดใส่นั่นเฟปี้ฮะ ศูนย์เอา power shot เยอะอีกทีฮะ ทางด้านล่างนี้ผมแจ๊บครับ หรือเปล่าเป็นด้านบนครับแจ๊บนี่ออนไลน์ไล่แปะลัว ดูนี้เขาดึงกันอยู่ครับ นะครับส่วนบัตรแจกทั่วไปในช่องนี้เดี๋ยวจะแจกวันที่ 10 นะครับ 20 ใบส่วน supporter แจก 20 ใบฮะ แอโร่จะลงต่อไปทางด้านของฝั่งเฟปี้เรียบร้อยฮะ
Learned nothing.
สกอร์เป็น 3-0 ครับ โดครับผม EMP ครับ อัดหนักย้ำต่อเซนันดีเจบอกส่วนมาสล็อตจัดการแกบบี้ด้านบนไปฮะโซมาโคครับเข้ามาจิ้มผ่านไปฮะดีเจตาย และมาสล็อตนี่เกือบตายโดนเฟบี้ไล่บอกแต่รอดไปได้ฮะ บอกแล้วเข้ามาดับเบิลเอเขาฮิวอัดนะมานาไม่มีพอฮิวติดคูลดาวอยู่ สล็อตมันก็จิ้มไปครับอัดหนักที่นั่นมาสล็อตครับเรียบร้อย
I guess I can get faster.
สกอร์เป็น 4-2 ครับ สแตมพีดบทเข้าไปฮะสตันเปิดย้ำต่อยครับอีกไนท์เคว้งมาสับย้ำเฟฟพอผ่านเข้าไปเคพี่ตายฮะ ผมสตอมเหยียบย้ำต่อฮะ ดับเบิลเอ็ดปาดครับผมทางด้านของทีมเรียบร้อยสตันไปสตอมแฮมเมอร์ สับเย็บยับครับแอโร่ปาดผ่านเข้าไปสตาร์ซอมหยอดลงไว้ฮะ ทางด้านตัวของฝั่งแกบี้ครับ ยังไงครับแกบี้ถอยระหว่างกระโดดมายิงต่อครับแจ๊บแจ๊บไม่สนใจโดดดักหน้าดักหลังเอาจนได้ผมแล้วบอดี้บล็อกไว้ให้ไม่ไปฮะ อินวอเกอร์ทอร์นาโดมาไม่โดนโคสแนปเปิดที่นั่นแจ๊บแจ๊บลากลงต่อแล้วก็เฟลิฟไฟเออร์ครับปั๊มขึ้นมายิงอีกหนึ่งทีเรียบร้อยพอดีฮะอาร์เมลเก็บนั่นแจ๊บไปได้สกอร์เป็น 7-3 มาดีเจครับสแตมพีครับถอยมาสรอตเรียบร้อยฮะ
Learned nothing.
ไม่ได้ผมเจอสเวนสตอร์มแฮมเมอร์สตันหยุดนะฮะเรียบร้อยเหมือนกัน จะหนีก็หนีไม่พ้นนะขอบคุณภาสกรและ supporter ครับเดือนแรกครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆครับผม
Double damage.
Double damage เรดแบน2และ boost speed นะ โอ้สแนปเปิดไปสวอตบัคเคิ ลครับ
Dire's top tower is about to fall.
เวฟฟอร์มผ่านมาย้ำต่อแล้วตอนนี้สตันไฟบลาลงอีกที ดีเจไม่รอดครับทางด้านตัวของฝั่งเรเวนก็จัดการด้านทีมกับคืนไปฮะ
Dire's top tower has some radiant-shaped problems.
ส่วนเฟบ บี้ด้านบนก็ตายผม ไปอีกหนึ่ง โดนวิลเลเจอร์มิรานาผูกแล้วก็แอโร่ มาครับพิษแปะลงเรื่อยๆครับอาจจะได้มาสล็อตแอโร่ผ่านหน้ากันไปฮะ ทางด้านนี้ครับฮูซอฟเหยียดย้อนลงต่อครับทางฝั่งมาสล็อตเรียบร้อยฮะ โดดย้อนมาครับ Jabz
Nothing good happening to Radiant's middle.
เวฟฟอร์มไล่ขึ้นมาเรเวน ผู้สนับเปิดไปสวอตบัคเคิลครับพิษแปะลงย้อนต่อเรื่อยๆฮะผ่านได้ดีเจเรียบร้อยฮะ สกอร์เป็น9-7
Radiant's middle tower is under attack.
แจ็คเก็ตช็อตผูกมาคู่ครับ และเปิดมาต่อโฟกัสไฟซาซอมหย่อนลงไว้เฟปปี้เรียบร้อยฮะ แตมพีนครับเปิดลงย้ำต่อเอ็มพีระเบิดมาแน่นอนคุณจับ ไม่รอดฮะ ด้านนี้ก็โคสแนปใส่ไม่หยุดครับผมใส่นั่นมาสล็อตฮะ ไงต่อครับมาสล็อตถอยได้หรือเปล่า โดนพิษไปแล้วไปมาสล็อตตายครับ สกอร์เป็น10-9ฮะ
They don't look too scared of Radiant's top tower.
ร้อยโชว์ต้องจับล็อกไว้ครับโรลลิ่งทันเดอร์ปาดมาและ EMP ครับ เห็นแปะลงยังไม่ได้สแตมพีพยายามจะหนีครับมาสล็อต ส่วนเข้าปาดไปทอร์นาโดลงย้ำต่อครับเซนทอร์วอร์เนอร์ครับละลายไปฮะ
Radiant's middle tower is under attack.
11-10 ครับผม
Top tower is under attack.
สตอมไปดับเบิลเอ็ดปาดแอโร่อันเดอร์ต่อดับดิบไซด์เปิดไว้เรียบร้อยฮะ
Jex thinks Radiant's bottom tower is about to fall. Dire's top tower has some radiant shaped problems.
ยอดอันลงต่อครับตัวของท่านคอนเมทิโอฮะ
Dire's middle tower is under attack.
ล็อกเอาไปทอ หนึ่งจับล็อกไว้ฮุดซ้อมครับผมและแอโร่ไปเวฟฟอร์มฝันเข้ามาจังหวะนี้ฮะทางด้านของเคพี่เรียบร้อยครับ
Radiant's bottom tower is under attack.
ด้านนี้ก็มาต่อพาวเวอร์ช็อตปาดผ่านเข้าไปฮะเฟปี้ถอยครับผมโรลลิ่งทันเดอร์ปาดไปเคพี่กับแจ๊บตายโรลลิ่งครับยันลงต่อที่ด้านของฝ่ามอร์เฟ่ครับฮุดซ้อมเหยียบไปบัสล็อตและดับเบิลเอ็ดปาดเนี่ยเรียบร้อยครับอาร์เมล ไม่รอดครับดับเบิลคิวนั่นมูนฮะเขามาครับพร้อมมังกี้คิงบาร์
Dire's structures are fortified.
เงินยังตรึงสูสีกันอยู่นะเสียไป3ครับทีม TNC ส่วน Fnatic เสียไป 1 นะ
Dire's middle tower is under attack. Dire's top tower has some radiant shaped problems.
มาจังหวะนี้ครับมัลติคลาสไปครับพาวเวอร์ช็อตปาดมาแล้วด้านของเฟปปี้ตายไม่ได้เปิดด้านของยิวแล้วตอนนี้โรลลิ่งปาดไปย้ำตัวเอามูนแตกพ่ายครับผมอยู่ในกลางดงสเวนโบกดับเบิลไปจังหวะนี้ครับมาสล็อตตายฮะโรลลิ่งกันเดอร์ดิสเบิลหรือว่า EMP ระเบิดไปมานาของเดอร์เรเว่นหมดครับ เรเว่นแยกล่างนี่มาก่อนครับผมเดินจูไปโดนบอดี้บล็อกเหยียบไอวอลอีกทีทาเดอร์เรเว่นโดนสตันกระแทกหลังดับเบิลคิวนั่นทีมและตอนนี้มีราน่าโดดหนึ่ง เลยโดดอีกหนึ่งครับผมแต่คูดาววาร์ปอยู่22วินาทีโกสวอล์กดักเลยฮะอาร์เมล อ้อมไกลจะจัด อ้อมไกลจัดเผื่อเจอผมยังไม่เจอแล้วตอนนี้ไปเจอโอเคไม่ใจครับเรียบร้อยครับดีเจ แถมมาอีกหนึ่ง ฝั่งด้านตัวของมูลครับผมก็จัดการทีมไปได้ครับด้านล่างฮะแต่บนนี้ครับผมไซโคและแอโร่ครับแจ๊บสตาร์สตอมหยอดลงอยู่ในระยะเซนที่ครับผมอาร์เมลเจอได้ผิดไซส์พาราโด2ยังไงต่อครับหันมาโคสแนปได้ครับดิกริแบลดดิซิเบิลแต่เวฟฟอร์มสวนไปฮะ กำลังจะได้ BKB ครับวินเลนเจอร์ผมก็มาแล้วตอนนี้ TNC เจอนั่นแจ๊บแล้วฮะ ตันทักทายซะหน่อยไหม เปิดไปหนึ่งทีครับผมแล้วก็ซันสไตล์ปิดไปเลยฮะอาเมล ลูกสต็อปเหยียบเปิดไปฮะเช็คช็อตเปิดไปฮะ ตอนโดปาดหนึ่งครับผมทางด้านของฝั่งดีเจเรียบร้อยฮะ ซันสไตล์เปิดมาผมทางด้านของฝั่งมาสรอตครับเรียบร้อยฮะ ตอนนี้มีเซนที่ออสวอร์ชักก็ช็อตบวกไว้แล้วโฟกัสไฟไทยแล้วพิษยันลงต่อที่มูลครับมีนั่นเอจีอยู่ BKB เปิดไล่ไทยเคพี ครับผมไม่รอดแล้วนี่โฟกัสไฟฮะ รอ BKB หมดหรือเปล่าชักก็ช็อตผูกไว้ใส่นั่นสเวตโอ้สตอปเหยียบย้ำมาดับเบิลปาดย้ำต่อฮะไม่มีพาสซีฟสะท้อนนะครับลอยออกจากวงพิษได้แล้วนี่จับครับโดนสตันตัดหน้าไปฮะแตกไปหนึ่งครับ แลกกันกับเรดไวเปอร์มิลนาและนี่สตันยันลงต่อโบกมาทีนี่หายเลยฮะ และสเวนยังไงครับ รอโบกอีกรอบหรือเปล่าจะสตันได้แล้วโบกหายไปอีกหนึ่งครับโอ้โหมีชนแล้วหายมีชนแล้วหายอีกเดียวครับ ด้านนี้ครับยังไงต่อมอฟฟิงรีสตาร์สู้ครับโรลลิ่งทันเดอร์ครับไปเรื่อยๆครับทีม ไงครับผมแล้วนี่ครับเวฟฟอร์มถอยออกไปครับเรเวนเดินทอร์นาโดเซตอัพสเวนรอพุ่งเข้าไปปับเข้าให้ครับแล้วก็โบกมาอีกแล้วรอบครับ triple kill นั่นแกบบี้ ด้านข้างนี้ชิวแคลสไปครับลงไปที่เซนทอร์ เจอปลอที่บล็อกกันไว้แล้วก็ตีที่สาม ย้ำต่อเรื่อยๆครับโกสแนปใส่หนักครับไม่ได้เดินครับมาสล็อตตาย18-22 ครับ เป็นขึ้นมาเป็น 5K ครับทางด้าน TNC ซอลโคจิ้มไม่โดนครับชิม กับเวทพุ่งตามครับเปิด BKB แล้วถอยชักเกอร์ช็อตมา วาร์ปได้ทันหรือเปล่า ทันหรือไม่ทันอยู่ฮะ BKB ก็เหลือเป็น7วิฮะแซมพีเปิดมาปลดเยอะต่อหรือเปล่า โซนเข้าไปจังหวะนี้ครับโผล่เข้าไปหาทางด้านอินวอเกอร์ BKB แล้วก็มีชีตย้ำกันต่ออีกทีฮะ เข้าไปไอซ์วอลวางไว้ใส่ด้านมาสลอตครับบวกกันทุเรศเราสเวนครับ เปิดมาจังหวะนี้ครับมาสลอตเดินไม่ออกแล้วก็เรียบร้อยไปฮะ ด้านตัวของฝั่งแกปีครับซุ่มโป่งฮะกดวินวอล์ก โอ้มาล้างบางครีปไปบัตรลัชให้นั้นทาวเวอร์ครับยิงรัว มีเครื่องบ้านอยู่ครับทางด้านตัวของฝั่ง Fnatic นะ สับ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 ชักเกอร์ช็อตผมมันไม่ติด เกือบแล้วฮะในด้านของแกบบี้ก็เลยต้องถอยระหว่างกลิมเมอร์และฮิวครับ ไม่สนใจแทงต่อฮะ เข้ามาจังหวะนี้ครับผมแอโร่ยัดลงไปครับ set up ครับยับ ฝั่งนี้กัดฟันตีบาแรกไปเรื่อยๆครับแกบบี้ตัวของก็สเตนหมดครับได้ buff อาร์คิตี้มาจากด้านอินวอเกอร์ ซื้อเกิดมาครับทางด้านบาสลอต บูนครับผมไหลเข้ามาเพราะช็อตเปิดไปแต่บิงหลบไปได้ส่วนซึ่งแกบบี้เข้ามารอสับๆหรือเปล่าไอ้ถอยกลับนะฮะ สวอตบัคเคิลถอยไปก็ทีม ใกล้ๆกันเนี่ย double damage ครับ แกบบี้อุ้ยมูนมาเก็บก่อนนะโดนสิครับอย่างนี้ stun ใหญ่ไปครับแทบไม่ได้เดินครับ double damage แห่งความตายฮะ โทษทีฉันหิวไปหน่อยพี่ชาย stun ครับผมเป็น illusion ครับล่อเสือ เอมิลี่เกรซ buff ให้ผมเดินๆหน่วงครับ เวฟฟอร์ผ่านเข้าไปจังหวะนี้ครับผมสเวนพุ่งครับปาดสองมาย้ำต่อยืนเรียงรายกันแจ๊บกับมาสล็อตตายฮะ โรลลิ่งทันเดอร์ครับผมปาดไป stun ใหญ่เปิดมาใส่โอเกอร์โอเกอร์จะลอดป่า stun มาครับผมเต็มข้ออีกครั้งแจ๊บครับขาดครึ่งอีกแล้วและดีเจก็ตายครับที่มันคิวนั่นแจ๊บบี ฮิตลงแปะไว้ฝั่งทางด้านตัวของนี่ครับ มอฟฟิงถอยๆกันไปฮะสวนมาเข้ามาย้ำต่อ เวฟฟอร์มมาครับเคลียร์ไม่ไหวครับตอนนี้ทางด้านเรเวนเจอเมทิโอหมดหรือเปล่าเว้ยแยกล่างพยายามจะหนีก็สวนมาเข้าไปต่อดิเซเลนอีกระลอกด้วยฮะ tower tier 4แตกแล้วนี้ถอย regroup กลับหรือเปล่าไอ้ TNC วิเลนเจอร์เกิดแล้ว นี่จะเป็นการล่อซื้อครับสเวนไม่มีกอสเตนนะ มีแต่ buff อารากิตี้ ยังไม่ mega creep ผมแล้วก็สเวนรอพุ่งแล้ว เอ็กเปิดมาเอสวอมเข้าไปแล้วสันสไตล์ครับสเวนพุ่งมาปรับเข้าให้ครับ สตันมาติแคลชย้ำลงต่อใส่อีกทีเวฟฟอร์ไปสเวนมีกินชีครับกินชีทันทีใดฮะ แล้วก็ถอยออกไปได้ผม ด้านนี้ชักเกอร์ช็อตผูคู่ไว้ต่อโคสแนปเปิดไปแล้วก็ชิวแคลนครับถอยออกครับวิลเลนเจอร์EMP ครับกันต่อฮะเปิดมานารอบชิดครับผมมอปปิ้งกับด้านตัวของโอเกอร์ถอยไปแล้วยิงยัดลงต่อที่หน้าเมลครับวินวอลครับลงถอยไปโรลลิ่งเดอร์มาสเวนครับผมพุ่งเข้าไปสตันปิงมาครับดิสเบิลย้ำต่อโรลลิ่งป่า1ป่า2ป่า3และเรเวนจะรอดหรือเปล่ายังไงดีครับเวฟฟอร์ผ่านเข้ามาอีกทีครับยิงกดย้ำกันไปใส่ด้านอาเบลอาเบลครับเรียบร้อยไปนี่พุ่งเข้ามาสตันย้ำต่อเซนบูนบูนตายครับสตันใหญ่เปิดมาซาสตอมหยอดลงไว้ฟาเดอร์เรเวนกันต่อเวฟฟอร์มปาดผ่านเข้าไปครับปูนครับไม่รอดนะจังหวะนี้เจ็บก็ตายผมเรเวนไม่รู้จะทำไงยืนมองอย่างเดียวแล้วตอนนี้มาสล็อตครับผมพยายามจะถอยกดฟลิกเกอร์ล้างไปก็ไม่ไหวแกบีกันฟันตีไล่เข้าไปยิงมาต่อยังไงดีกริมเมอร์เคลือบให้แล้วก็จีจีคอครับทีมไวครับ Fnatic ก็เป็นทางด้าน TNC ชนะไปครับอัลต้าคิวปิดเกมแกบบี้ TNC Predator Victory ฉันสู้เต็มที่แล้ว แต่มันไม่ไหวจริงๆฮะ ได้ไปเกมแรกครับ TNC ครับผมจัดการนั่น Fnatic มา36-21ครับ43 นาทีเนี่ย 07 เลยครับทางด้าน DJ โอเกอร์มาแทงขับยันในช่วงต้นเกม ดูกราฟการเงินเนี่ยก็ตรึงกันไว้อยู่ฮะแต่ว่าไปหักในช่วงนาทีที่ 30 ครับดู item กันหน่อยฮะ นาทีที่ 30 เนี่ยสเวนขึ้น BKB แล้วมีอากานิมนะฮะก่อนหน้าก็ฆ่ารัว นะครับมีซินวอเอดด้วยครับคือ damage ของทางด้าน Echo Sabre เนี่ยมัน double สับเนาะรีดได้แรงมากครับจะเห็นในมีจังหวะหนึ่งวิลเลนเจอร์ โดนโบก2ทีเสียจิตขึ้นมาโบก2ทีตายนะฮะ